ค่า Zodiac สำคัญยังไงครับ Zodiac หรือราศีเนี่ยมันสำคัญยังไงครับ ไอ้ค่า Zodiac หรือราศีเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่ตรงซ้ายบนของรูปตัวละครนะครับที่เกมมันกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงให้เราเห็นนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะขึ้นอยู่กับวันเกิดของตัวละครซึ่งวันเกิดของตัวละครแต่ละตัวมันก็จะ ไม่เหมือนกันอยู่แล้วถูกไหมไอ้ตัวเอกเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตอนที่เราตั้งตอนแรกว่าพระเอกจะเป็น จากราศีอะไรก็ขึ้นอยู่กับเราตั้งวันเกิดตอนแรกที่เกมมันให้ตั้งนะครับ พอรู้แล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ได้มีเอาไว้เท่ๆนะ คือมันมีการชนะทางแพ้ทางกันของราศีนั่นเองถ้าเกิดว่าชนะทางเนี่ยมันก็จะได้เปรียบถ้าแพ้ทางก็จะเสียเปรียบนะครับอย่างเช่นถ้าชนะทางแล้วคุณไปโจมตีนะครับมันก็จะ damage ใส่ตัวศัตรูเนี่ยมากขึ้น หรือ heal แรงขึ้น แม่นยำขึ้น อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงกันข้ามถ้าคุณไปจัดการกับศัตรูที่คุณแพ้ทาง มันก็จะทำให้ทุกอย่างเบาลงความแม่นยำน้อยลงนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าราศีไหนเราชนะหรือเราแพ้ทางเกมมันบอกไว้ที่เมนู Advanced นี่แหละนะครับนี่ท่านผู้ชมจะจดไว้หรือว่าจะแคปไว้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนี่ นี่เขาเรียงให้ทุกจากราศีแล้วครับผมหรือว่าจะไปเปิดดูเองก็ได้นะครบสิบสองราศีครับอ่ะผมจะให้ดูนะครับอ่ะอย่างเงี้ยสมมติคุณเป็น เป็นราศีนี้ตัวละครนี้เป็นราศีนี้อ่าอ่านว่าอะไร Aries เนี่ยนะผมถ้าคุณเป็นราศีนี้ปุ๊บเนี่ย จะเห็นว่าเกมมันจะมีอธิบายไว้สาม สามย่อหน้าหรือสามบรรทัดถูกไหมสามสีเนี่ยไออันบนเนี่ยแถวบนเนี่ย คือเป็นราศีที่ คุณชนะทาง อ่าชนะลีโอแล้วก็ชนะซากิทาเรียสอะไรเนี่ยนะ ส่วนบรรทัดกลาง คือเป็นราศีที่คุณแพ้ทาง คุณก็อย่าไปหาศัตรูที่มันเป็นสองราศีนี้นะครับ Cancer กับ Capricorn นะ ส่วนไอ้สีส้มๆนี้คือเป็นราศีที่คุณได้เปรียบมากๆหมายความว่าถ้าคุณเจอราศีนี้แล้วคุณเป็น เป็นราศี Aries เนี่ยนะ คุณล็อกเป้าไปเลย คุณล็อกเป้าไปหา Libra เลยคุณจะได้เปรียบมากๆนะครับผม ยกเว้น ไอ้ไอ้สีส้มนี้นะมันมีข้อยกเว้นอยู่ยกเว้นว่าตัวใดตัวหนึ่งเป็นสัตว์ ถ้าเกิดว่าตัวใดตัวหนึ่งเป็นสัตว์เนี่ย มันก็จะกลายเป็นตรงกันข้ามครับ คุณก็จะเสียเปรียบมากๆอ่ะอันนี้เป็นข้อยกเว้นครับ แล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกบรรทัดเลยเออเออทุกราศีเลยเนี่ยดูไปเลยครับเนี่ย ถ้าคุณเป็นลีโอคุณก็จะแพ้ทางนี้เห็นไหมมันมันสัมพันธ์กันจริงๆเออมันมันสอดคล้องกันเห็นไหม นะ Aries มันแพ้ทาง Cancer พอคุณมาดูที่ Cancer เห็นไหมมันจะขึ้นว่า Cancer แพ้ทาง Aries เห็นป่ะ เนี่ย เนี่ยคุณก็ไล่ไปดูเลยว่าตัวละครของคุณอ่ะมันมีอาชีพอะไรบ้างตัวเก่งของคุณมีอาชีพอะไรบ้าง นะครับแล้วคุณก็ต้องเอาตัวนั้นอ่ะไปบู๊กับอาชีพอะไรล็อกล็อกเป้าล็อกเป้าล็อกเป้าเลยผมพยายามดูแล้วนะครับในแผนที่เนี่ย เอ่อในสนามรบเนี่ยมันไม่สามารถกดปุ่มใดๆที่จะสแกนในแผนที่ได้ว่าแบบ ตัวไหนแพ้ทางอะไรตัวไหนตัวตัวไหนไฮไลท์ที่เราชนะทางอะไรไม่มีนะครับ เราจะต้องสังเกตเอง นะฮะ สังเกตเองอาจจะสังเกตเองด้วยการ จด ราศีนี้แล้วก็สังเกตเอาหรืออาจจะเป็นการลองโจมตีแล้วก็ดูเปอร์เซ็นต์ดูเลข damage ก่อนที่เราจะ confirm แบบนั้นนะครับมันอาจจะดูไม่ค่อยสะดวกว่าเออ มันเช็คไม่ได้แต่ว่า มันก็ยังมีโอกาสในการที่จะใช้ความขยันในการลองล็อกเป้าลองโจมตีดูในการเช็คกันนะครับ เออแต่ขอให้รู้ว่าระบบจากราศีมันมีผลอย่างนี้นะจ๊ะนะลองไปดูกันได้นะครับว่าอาชีพอะไร ชนะทางแพ้ทางอะไรอ่ะทวนอีกทีนะครับ บรรทัดบนสุดคือ ไอไอราศีตรงกลางข้างบนน่ะคือราศีราศีของตัวละครนี้สมมติว่าคุณราศีพิเศษใช่ไหมเออ คุณบรรทัดแรกอ่ะอันนี้คือเป็นสองราศีที่คุณชนะทาง ไอ้ตรงกลางที่เป็นสีน้ำตาลแดงๆเนี่ยเป็น สองราศีที่คุณแพ้ทาง ไอ้สีส้มๆคือ ราศีที่คุณชนะทางมากๆยกเว้นว่ามีตัวใดตัวหนึ่งไม่คุณหรือเขา เป็นสัตว์ มันก็จะตรงกันข้าม อ่าพอรู้แบบนี้ก็ไปสะสมไม่ใช่สะสมนี่ไปบวกกับเทคนิคอื่นๆคุณก็จะทำให้คุณวางแผนในสนามรบได้มากขึ้น ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมกดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย สำหรับคลิปนี้MaoGaming ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ